ส่วนที่จังหวัดเชียงรายค่ะสภาพอากาศช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกต่อเนื่องก็ตามนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่เชื่อว่าใครหลายๆคนที่ชอบความท้าทาย
ค่ะ
adventure จะต้องถูกใจแน่ๆค่ะ นี่เลยค่ะเป็นภาพของนักท่องเที่ยวนะคะเขากำลังเดินข้ามสะพานไม้ซึ่งมีความสูงจากพื้นดิน30 เมตรเลยนะคะเป็นระยะทางยาวรวม300 เมตรค่ะเป็นสะพานดังกล่าวมีชื่อว่าสะพานยอดไม้ดอยตุง Tree Top Walk นะคะอยู่ในโครงการพัฒนาดอยตุงอำเภอแม่ฟ้าหลวงเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ชมความงามของธรรมชาติบนยอดไม้ท่ามกลางป่าไม้อายุหลายร้อยปีค่ะสามารถเที่ยวกันได้ทุกฤดูนะคะแต่ความสวยงามก็จะแตกต่างกันไปตามสภาพอากาศนั่นเองทั้งนี้แต่ละรอบค่ะสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้13 คนนะคะเปิดบริการทุกวันสอบถามรายละเอียดได้ที่โครงการพัฒนาดอยตุงหมายเลขโทรศัพท์นะคะ 053 376 7015-7 ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอแล้วค่ะ
อืม
แหมดูแล้วก็แอบหวาดเสียวสูงทีเดียวนะคะใครที่กลัวความสูงก็อาจจะมีเสียวบ้างละค่ะ
นะ แต่ก็ชุ่มชื่นหน่อยนะคะเป็นเสน่ห์การท่องเที่ยวในหน้าฝนแบบนี้นะคะมาดูความคืบ